Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ใจแตกสลายได้ แต่ขอพระเจ้าสร้างใจใหม่ สดุดีบทที่ 51 ข้อที่ 10 ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์ และขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ กษัตริย์ดาวิดได้ทำบาปครั้งใหญ่ต่อพระเจ้า โดยการเอานางบัตเชบามาหลับนอน และวางอุบายฆ่าอุริยาสามีของเธอ ทำให้พระเจ้าพิโรธและประหารบุตรชายของเขาไป แต่ดาวิดได้ถ่อมตัวลงต่อพระเจ้า สารภาพความผิดบาป โดยจิตใจที่แตกสลายหมดกำลังใจที่จะมีชีวิต และรับใช้พระเจ้า แต่ดาวิดได้อธิษฐานขอสร้างจิตใจใหม่ของเขาขึ้นมา จิตใจที่หมดอาลัยตายอยาก ให้กลับมีความหวังอีกครั้ง จิตใจที่แตกสลายให้ถูกรวบรวมกลับคืนมา จิตใจที่ฝ่อให้มีความหนักแน่น ทำให้ดาวิดสามารถกลับมาเป็นกษัตริย์ชนชาติอิสราเอล และนมัสการพระเจ้าได้อีกครั้ง วันนี้เราอาจจะทำผิดบาปมากมาย จนหัวใจแตกสลาย หมดกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงาน ไม่อยากรับใช้พระเจ้า ขอให้เราเชื่อมั่นในพระคุณ การยกโทษ พลังของการสร้างใหม่จากพระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานทูลขอการสร้างจิตใจใหม่ภายในเรา ด้วยความจริงใจ เพื่อกำลังใจ ความกล้าหาญ ความมั่นคง ที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิต การทำงาน ครอบครัว และการรับใช้พระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ